โจทก์ฟ้องขอให้ศาลพิพากษาให้โจทก์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทโดยมีการระบุเนื้อที่ดินมาศาลพิพากษาให้ตัวของโจทก์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทแต่ศาลพิพากษาให้ตัวของโจทก์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในเนื้อที่ดินที่มากกว่าที่โจทก์ระบุมาในคำฟ้องกรณีเช่นนี้คำพิพากษาของศาลจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ไปหาคำตอบกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบกันนะคะเรามาพิจารณาที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 142 โดยมาตรา 142 วรรคที่ 1 กำหนดว่า คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลที่ชี้ขาดคดีต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อแต่ห้ามมิให้พิพากษาหรือทำคำสั่งให้สิ่งใดๆเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้อง เมื่อเราดูตัวบทมาตรา 142 วรรคที่ 1 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเรากลับไปที่คำถามของเรากันค่ะว่าโจทก์ค่ะฟ้องอ้างว่าที่ดินเนี่ยเป็นของโจทก์จำเลยค่ะเขาให้การและฟ้องแย้งว่าที่ดินเนี่ยเป็นของจำเลยต่างหากขอให้ศาลพิพากษาให้ตัวของจำเลยเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทและมีการระบุเนื้อที่ดินมาอย่างชัดเจนว่ามีเนื้อที่279 ตารางวาแน่นอนค่ะว่าพอเวลาที่โจทก์จำเลยเขาพิพาทกันในเรื่องของที่ดินศาลก็ได้มีการสั่งให้เจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยไปทำการรังวัดที่ดินเพื่อที่จะดูว่าที่ดินพิพาทเนี่ยมีเนื้อที่เท่าไหร่ทีนี้ปรากฏว่าฎีกาเรื่องนี้ค่ะเจ้าพนักงานที่ดินไปทำการรังวัดที่ดินได้ความว่าที่ดินแปลงนี้มันมีเนื้อที่ทั้งหมด2ไร่3งาน64ตารางวาซึ่งมันมากกว่าที่ตัวของจำเลยเขาระบุมาในฟ้องแย้งคำถามก็คือว่าถ้าศาลเห็นว่าจำเลยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทจริงๆศาลพิพากษาให้ตัวของจำเลยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทแต่คำถามคือศาลจะสามารถพิพากษาให้ตัวของจำเลยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทตามเนื้อที่ที่รังวัดได้คือ2ไร่3งาน64ตารางวาได้หรือไม่เรื่องนี้ค่ะเราก็ไปดูคำพิพากษาฎีกาที่3724ปี53ศาลฎีกาก็ได้วินิจฉัยว่า โจทก์ฟ้องให้ขับไล่จำเลยทั้ง 6 ออกไปจากที่ดินนส3เลขที่313ส่วนจำเลยทั้ง 6 ให้การและฟ้องแย้งต่อสู้กรรมสิทธิ์เป็นเนื้อที่279ตารางวาศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ทำแผนที่พิพาทตามความประสงค์ของคู่ความการวินิจฉัยคดีเกี่ยวกับที่ดินพิพาทจึงต้องหมายถึงที่ดินพิพาทที่ปรากฏตามแผนที่พิพาทซึ่งมีเนื้อที่เพียง279ตารางวาหาใช่เต็มเนื้อที่2ไร่3งาน64ตารางวาไม่การที่ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยทั้ง6มีสิทธิครอบครองในที่ดินนส3เลขที่313ซึ่งหมายถึงที่ดินทั้งแปลงเกินกว่าที่จำเลยฟ้องแย้งและศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจึงเป็นการพิพากษาที่ดินทั้งแปลงเกินคำขอต้องห้ามตามวิแพ่งมาตรา142วรรคที่1ศาลฎีกาจึงเห็นควรระบุให้จำเลยทั้ง6มีสิทธิครอบครองที่ดินพิพาทเสียให้ชัดแจ้งและไม่เกินกว่าที่จำเลยฟ้องแย้งขอมา เอาละค่ะเมื่อเราดูคำพิพากษาศาลฎีกากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสรุปได้แบบนี้ค่ะว่าเมื่อตัวของจำเลยเขาระบุมาชัดเจนไว้ในคำฟ้องแย้งว่าเนื้อที่เนี่ยมันมีเนื้อที่เพียงแค่279ตารางวาดังนั้นศาลก็พิพากษาให้ตัวของจำเลยมีสิทธิครอบครองเพียงแค่279ตารางวาเท่านั้นแม้ว่ารังวัดจริงๆแล้วจะมีเนื้อที่มากกว่านั้นศาลก็ไม่สามารถที่จะพิพากษาเกินจากที่ตัวของจำเลยเขาฟ้องแย้งมาได้เพราะถ้าไม่งั้นคำพิพากษาของศาลก็จะเป็นการพิพากษาเกินคำขอต้องห้ามตามวิแพ่งมาตรา142วรรคที่1นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าหากได้ความว่าโจทก์มีการฟ้องมาว่าที่ดินเป็นของโจทก์โจทก์มีการระบุเนื้อที่ดินมาในคำฟ้องค่ะแต่การระบุเนื้อที่ดินมาในคำฟ้องของโจทก์นั้นเป็นการบรรยายมาในลักษณะที่เป็นการกะประมาณพื้นที่ดินพิพาทยกตัวอย่างเช่นโจทก์บรรยายฟ้องมาว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของโจทก์ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ประมาณ4ไร่จำเลยให้การต่อสู้ว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ของโจทก์แต่เป็นของจำเลยคำถามก็คือว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้ค่ะศาลให้เจ้าพนักงานที่ดินไปทำการรังวัดที่ดินปรากฏว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะมันมีเนื้อที่ประมาณ8ไร่ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันมากกว่าที่ตัวของโจทก์เขาระบุมาเพราะโจทก์ระบุมาแค่ว่ามีแค่ประมาณ4ไร่นะแต่รังวัดได้จริงมันมีถึง8ไร่เลยคำถามของเราเหมือนเดิมเลยค่ะศาลจะพิพากษาให้ตัวของโจทก์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทตามเนื้อที่ที่รังวัดได้จริงๆคือ8ไร่ได้ไหมคำพิพากษาของศาลจะชอบด้วยวิแพ่งมาตรา142หรือไม่เรื่องนี้ค่ะเราไปดูคำพิพากษาฎีกาที่5984ปี60ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า แม้คำขอท้ายฟ้องของโจทก์ทั้งสองจะระบุว่าที่ดินพิพาทมีเนื้อที่เพียง4ไร่แต่ก็ถือเป็นการกะประมาณพื้นที่ดินพิพาทของโจทก์ทั้งสองเท่านั้นแต่เมื่อมีการรังวัดที่ดินทำแผนที่พิพาทปรากฏว่าที่ดินพิพาทมีเนื้อที่รวม8ไร่3งาน87ตารางวาโดยโจทก์ทั้งสองจำเลยทั้งสองและจำเลยร่วมต่างมิได้คัดค้านและรับว่าถูกต้องรวมทั้งยอมเสียค่าขึ้นศาลตามราคาของที่ดินพิพาทที่ได้ทำการรังวัดตามแผนที่พิพาทจึงต้องถือว่าที่ดินพิพาทที่โจทก์ทั้งสองฟ้องอยู่ภายในกรอบแนวเส้นสีเขียวในแผนที่พิพาทการที่ศาลอุทธรณ์ภาค 4 พิพากษาว่าโจทก์ทั้งสองมีสิทธิครอบครองที่ดินพิพาทเนื้อที่8ไร่3งาน87ตารางวาจึงไม่เป็นการพิพากษาเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้อง เอาละค่ะเมื่อเราดูคำพิพากษาศาลฎีกากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าถ้าหากว่ามีการระบุเนื้อที่ดินพิพาทมาในคำฟ้องหรือในฟ้องแย้งอย่างชัดเจนว่ามีเนื้อที่เท่าไหร่แบบนี้ค่ะศาลก็ต้องพิพากษาให้ตามที่ระบุมาในคำฟ้องหรือในฟ้องแย้งเท่านั้นแม้ว่ารังวัดมาแล้วมันจะมีเนื้อที่มากกว่านั้นศาลก็ไม่สามารถที่จะพิพากษาให้ตามที่รังวัดจริงๆได้เพราะจะเป็นคำพิพากษาที่เกินคำขอต้องห้ามตามวิแพ่งมาตรา142วรรคที่1แต่ถ้าหากว่าการบรรยายฟ้องนั้นโจทก์บรรยายมาในลักษณะที่เป็นการกะประมาณพื้นที่ดินพิพาท แบบนี้ค่ะศาลสามารถที่จะพิพากษาให้ตัวของโจทก์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินหรือมีสิทธิครอบครองในที่ดินพิพาทดังกล่าวนั้นตามเนื้อที่ที่รังวัดได้จริงๆแม้ว่าเนื้อที่ที่รังวัดได้นั้นมันจะมากกว่าที่ตัวของโจทก์เขาบรรยายมาในคำฟ้องก็ตามแบบนี้คำพิพากษาของศาลก็จะไม่ต้องห้ามตามวิแพ่งมาตรา142หรือก็คือไม่ถือว่าเป็นการพิพากษาเกินคำขอนั่นเองค่ะ สำหรับฎีกาที่ 5984 ปี 60 ยังมีประเด็นที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าตอนที่โจทก์เขาบรรยายมาเนี่ยโจทก์เขาบรรยายขอให้ศาลพิพากษาให้โจทก์เนี่ยมีสิทธิครอบครองแต่ตอนที่ศาลพิพากษาค่ะศาลพิพากษาให้ตัวของโจทก์ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์คำถามก็คือว่าโจทก์ขอสิทธิครอบครองแต่ศาลพิพากษาให้ตัวของโจทก์ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์คำพิพากษาของศาลจะเป็นการพิพากษาเกินคำขอต้องห้ามตามวิแพ่งมาตรา142หรือไม่เรื่องนี้ค่ะศาลฎีกาก็ได้วินิจฉัยว่า แม้โจทก์ทั้งสองจะขอศาลพิพากษาว่าโจทก์ทั้งสองมีสิทธิครอบครองที่ดินพิพาทโดยอ้างหนังสือรับรองการทำประโยชน์เดิมของที่ดินซึ่งถือว่าโจทก์ทั้งสองมีเพียงสิทธิครอบครองที่ดินเท่านั้นแต่เมื่อที่ดินพิพาทได้เปลี่ยนแปลงจากหนังสือรับรองการทำประโยชน์มาเป็นโฉนดที่ดินโจทก์ทั้งสองย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องขอให้แสดงว่าโจทก์ทั้งสองมีสิทธิครอบครองที่ดินเมื่อตรวจดูคำฟ้องของโจทก์ก็ได้มีการบรรยายและนำสืบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินพิพาทมาตั้งแต่ปี 2544 โจทก์ทั้งสองครอบครองที่ดินมาโดยสงบเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของเป็นเวลาติดต่อมาเกิน10ปีเมื่อนับระยะเวลาจากวันที่เปลี่ยนแปลงหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินจนถึงวันฟ้องระยะเวลาการครอบครองที่ดินพิพาทนับตั้งแต่วันที่ออกโฉนดจนถึงวันฟ้องเกินกว่า10ปีแล้วโจทก์ทั้งสองมีสิทธิ์ร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์ได้แต่ไม่มีสิทธิ์ร้องขอให้ศาลแสดงว่าโจทก์ทั้งสองมีสิทธิครอบครองที่ดินเพราะที่ดินพิพาทได้เปลี่ยนแปลงเป็นโฉนดที่ดินแล้วการที่โจทก์ทั้งสองยื่นฟ้องก็เพื่อขอให้แสดงว่าโจทก์ทั้งสองมีสิทธิ์ในที่ดินแต่โจทก์ยื่นฟ้องผิดพลาดหากโจทก์ทั้งสองจะไปยื่นฟ้องเป็นคดีใหม่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะถือว่าเป็นฟ้องซ้ำเมื่อคำฟ้องของโจทก์ทั้งสองเป็นคำฟ้องขอให้ศาลพิพากษาว่าโจทก์ทั้งสองมีสิทธิ์ในที่ดินพิพาทและโจทก์ทั้งสองก็ได้บรรยายมาครบถ้วนว่าครอบครองที่ดินโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของเป็นระยะเวลาติดต่อกันมา12ปีเศษการที่ศาลอุทธรณ์ภาค 4พิพากษาว่าโจทก์ทั้งสองได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์จึงไม่ถือว่าเป็นการพิพากษาเกินคำขอตามวิแพ่งมาตรา142วรรคที่1เมื่อดูคำพิพากษาศาลฎีกากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าแม้ว่าโจทก์ขอสิทธิครอบครองแต่ถ้าเราดูจากข้อเท็จจริงที่โจทก์เขาบรรยายฟ้องมาเนี่ยโจทก์เขามีการบรรยายเข้าลักษณะในเรื่องของการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 และศาลก็มองในมุมที่ว่าปัจจุบันที่ตัวของโจทก์เขามาขอสิทธิครอบครองเนี่ยที่ดินแปลงดังกล่าวมันกลายเป็นที่ดินที่มีโฉนดมันกลายเป็นที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์แล้วและถ้าจะให้ตัวของโจทก์เขาไปฟ้องเป็นคดีใหม่มันก็จะกลายเป็นฟ้องซ้ำเพราะฉะนั้นด้วยข้อเท็จจริงทั้งหมดทั้งมวลด้วยเหตุผลที่ได้พูดไปศาลก็เลยมีอำนาจจะพิพากษาให้ตัวของโจทก์ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ได้คำพิพากษาของศาลจึงไม่ถือว่าเป็นการพิพากษาเกินคำขอตามวิแพ่งมาตรา142วรรคที่1นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอมลอคอกฎหมายไว้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราทุกวันจันทร์ 17 นาฬิกาหรือว่าเวลา 5 โมงเย็น แล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ